ของการจัดงานของเราล่ะครับคุณณวัฒน์อะไรคือจุดเด่นของ The Grand Fest ของเราครับ
ผมว่าถามคนนี้ไหมเอาไหม
อ่ะเดี๋ยวไปทางด้านนู้น
เอาคนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมตอบด้วย
โอเคครับเฮียหน่อยครับอะไรครับที่เป็นถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ของการจัดงานของเราที่กำลังจะเกิดขึ้น
เชิญฮะ
เสน่ห์อย่างที่บอกนะครับว่าจักรวาลแห่งความสนุกครับ
อืม
ทุกคนต้องมาแล้วต้องม่วนครับ สุดท้ายผมก็เป็นคนภาคกลางเนาะแล้วก็ได้รู้จักหมอลำสัก 5 ปี แล้วก็รู้สึกว่าหมอลำเนี่ยความม่วนคือสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมารวมกัน และเกิดซึ่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์อันนี้วิชาการนิดนึงนะผมว่ามันเป็นสารตั้งต้นที่ดีมาก และรู้ไหมฮะว่าความม่วนจุดแข็งของประเทศไทยเนี่ย มันเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุด
อืม
เพราะว่า AI disrupt ไม่ได้
ครับผม
ถูกไหมฮะอ่ะอันนี้เป็นสารตั้งต้น แล้วงานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะม่วนอย่างไรอย่างที่บอกฮะลำไยมิสแกรนด์และวัฒนธรรมจ๋าๆที่แบบมันทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มเอมกับรากเหง้าของเราของความเป็นไทยทั้ง 4 ภาคคืออะไร
ครับผม
นี่คือจุดแข็งทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นใน The Grand Fest ครับผม
ไม่มาฟังของแข็งของในห้างบ้างนี่
ว้าว อ่ะสวัสดีครับในห้างครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยถามความรู้สึกดีกว่าในห้างครับรู้สึกไงบ้างที่วันนี้เป็นการผนึกกำลังจาก3ค่าย
ก็เป็นความยิ่งใหญ่แล้วก็ดีใจมากซึ่งผ่านการประสานนะครับจากเฮียหน่อยแล้วก็คนที่เคยฮักแพงกันอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งได้ร่วมงานกับ
ครับผม
มิสแกรนด์ของบอสณวัฒน์ด้วยนะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นยากไม่ว่าจะเป็นคิวน้องลำไยหรือคิวของมิสแกรนด์นะครับก็ถือว่าโอกาสนี้เป็นการ สร้าง ความบันเทิงนะครับปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าบนเวทีของความสวยความม่วนและก็ความมันซึ่งกว่าจะมาบรรจบกันได้3จักรวาลแห่งความมัน
อืม
ผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับคอนเสิร์ตต่างๆที่จะไปในห้าง ในโปรเจกต์ของเราประมาณ5คิวแรกเนี่ยนะครับในห้างเซ็นทรัลทั่วประเทศเนี่ยก็จะเป็นการหลบฝนเข้าสู่ห้างจริงๆแล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ตภายในห้องแอร์แล้วก็ตั๋วก็ไม่แพงก็สัมผัสได้ด้วยผมเชื่อว่าสิ่งที่
ครับผม อืม
ท่านบอสณวัฒน์แล้วก็เฮียหน่อยพาผม สร้างปรากฏการณ์นั้นยิ่งใหญ่ตรงนี้นะครับบนเวทีของนางงามด้วยซึ่งก็กำลังเป็นที่โด่งดังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ของไหทองคำก็จะมาจากอินดี้พื้นบ้านนะครับความเป็นอินดี้เพลงที่เป็น
ครับผม
local ต้นทุนต่ำจนมาถึงวันนี้เราก็ยังมีมิสแกรนด์มาจากอินดี้อย่างน้องอาร์มชุติมาอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเพชรเม็ดหนึ่งจากสายอินดี้มานะอันนี้ก็ลูกสาวผมในรอบ8 ปีเพิ่งได้เจอกันแบบ วันนี้อย่างภูมิใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่ณวัฒน์ที่ต่อยอดให้กับลูกสาวคนนี้ผมด้วยแล้วก็มาเจอกับพี่ลำไยที่อยู่ด้วยกันมาเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์แล้วก็เฮียหน่อยที่ก่อให้เกิดงานนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
สำหรับผมนะฮะผมว่างานนี้หลายๆคนอาจคิดว่าอ๋อรวมตัวกันเพื่อทำธุรกิจแน่นอนครับประเทศไทยในขณะนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราจำเป็นนะฮะที่ต้องพาเรือลำน้อยๆของพวกเรา3คนเนี่ยมาผูกเป็นเรือโยงเพื่อให้พาเศรษฐกิจของน้องๆนะฮะไอดอลหมอลำหางเครื่องแดนเซอร์นะครับร้านค้าร้านขายของตามวงหมอลำวงลูกทุ่งเนี่ยสามารถมีชีวิตต่อไปได้แต่ถามว่าเขาก็ขายดีอยู่แล้วโชว์เขาก็เยอะลำไยวิ่งจนขาขวิดอยู่แล้วนี่วิ่งมาจากนู่นราชประสงค์จนถึงเซ็นทรัลเวิลด์ แต่ว่าทุกคนลืมไปหรือเปล่าว่าตอนนี้เป็นหน้าฝน หน้าฝนเนี่ยนะฮะวงหมอลำวงลูกทุ่งเนี่ยส่วนมากแล้วจะถูก
ครับผม
cancel งาน และงานจะน้อยมากเขาเรียกปิดฤดูกาลใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเราเอาช่วงปิดฤดูกาลเนี่ย มาทำเป็นโปรเจกต์เลยว่า
อืมครับ
คนเราเนี่ยมันไม่สามารถจะหยุดได้ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ collaborate นะฮะกับทาง Central หลายสาขามาก ซึ่งเราจะมี 11 โชว์ใหญ่ๆ ในห้างเซ็นทรัลไม่ได้โชว์ในห้างแบบนี้นะทุกคนโชว์ใน event hall ใหญ่ๆ จุคนได้ 4,000 คนต่อรอบ คนทางบ้านเตรียมตัวไว้กระเป๋าฉีกแน่นอนฮะ บอกเลยนะฮะ แต่เราไม่ได้ปล้นนะครับ ราคาเราแบบหลักร้อย แล้วไม่ใช่ 500 700 ด้วยบอกเลยวันนี้นะ ถ้าใครสแกน QR code ทันได้100 กว่าบาทต่อรอบ
อืม
บอกเลยเราแทบจะไม่เอาอะไรหรอกครับ อยากอย่างเดียวคืออยากให้ไปอยู่รวมกัน เพราะมันเป็นจักรวาลแห่งความสนุกแน่นอนนะครับ ฝ่ายขวาเนี่ยผมให้การเคารพมากนะจริงๆเรารู้จักกันมานานแล้วล่ะ รู้จักห่างๆอย่างห่วงๆผ่านคีแมน ผ่านพี่นก ผ่านชุมทางดาวทองก็รู้จักกันหมดแหละ ก็เคยถามถึงพี่นกก็เคยโทรหาในห้าง บอกในห้าง ช่วยมา cast นักร้องขณะเก็บตัวมิสแกรนด์ฮะตอนนั้นในห้างก็บอกว่าคิวเยอะยังวิ่งวุ่นอยู่อ่ะเข้าใจ ก็เลยไม่ได้คุย เขาส่งเบอร์ในห้างมา ผมก็ไม่กล้าโทร เอ๊ะในห้างจะมีความไม่สบายอกสบายใจอะไรหรือเปล่านะ ก็แค่ลังเลแล้วคิดไปก็ไปถามทางนี้ทางนี้บอกไม่มีอะไรนะฮะในที่สุดเนี่ยผมก็มั่นใจว่า ในห้างมีของดีก็คือ มีเพลงและก็มีนักร้องที่ดี ต้องยอมรับว่าเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับฟันจริงๆ
อืม
นั่นก็คือคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งคนลำไยไหทองคำเอาปรบมือให้ลำไยหน่อย
ราคาดีครับ
นะฮะแล้วน้องแล้วก็ในห้างก็มีคาถาที่ดี มีแดนเซอร์ที่น่ารัก นะฮะไม่รู้ว่าจะแดนเซอร์ชื่ออะไรก็แล้วแต่ทุกคนที่มามันก็น่ารักตามบริบทของมัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมารวมกันเป็นหนึ่งกอง ซึ่งกองนี้ก็จะเป็นกองมาตรฐานนะส่วนกองนี้เนี่ยนะกองเฮียหน่อยเขาเก่งเรื่องฉาก เรื่องโชว์ เรื่องเวที เรื่องสคริปต์ เรื่องขอลิขสิทธิ์เพลงนะ ในห้างไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดเจ้าของจริงเขามาตามตีเขารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว นะฮะ Security พื้นที่แบ่งไป ส่วนของผมเนี่ย ผมก็จะอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ก็คือ สื่อ PR ศิลปิน การลงทุน ผมก็ลุยไปก่อนตามนี้ แล้วก็ทำหน้าที่ Marketing จำหน่ายบัตร เพื่อลุยให้ทุกอย่างไปถึง เพราะฉะนั้นโชว์ทุกโชว์ของเรา 11 โชว์ จะมีน้องๆ The Grand ของเรานะที่ Grand Voice แน่นอน แต่ยังมีคนอื่นๆสลับสับเปลี่ยนไป แต่ที่จะไม่สับเปลี่ยนก็คือ อิงฟ้ากับชาลอต ถ้ามีอิงฟ้ากับชาลอตมีลำไยไปด้วยไหม ถ้าใครไม่ซื้อบัตรวันนี้แช่งนะบอกไว้ก่อน แช่งทันที เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะทำกันได้คือ เรามาอยู่ใน union เดียวกัน union แห่งความสนุก เพราะเราทำ Miss Universe อยู่แล้ว Miss Grand อยู่แล้ว เราก็เลยใช้คำว่าจักรวาลแห่งความสนุก ทุกคนไปจะสนุกนะจะ drink จะ dance นะจะอะไรก็สนุกหมด เรามีความสนุกรอคอยทุกท่านอยู่นะฮะนี่คือวัตถุประสงค์ครับ
น่าติดตามมากเลยนะครับ ไปทางด้าน